เชอร์ล็อก โฮล์มส์ The Adventures of Sherlock Holmes เชอร์ล็อก โฮล์มส์ เรื่องสั้นชุดการผจญภัย เขียนโดย เซอร์อาร์เธอร์ โคนัน ดอยล์ แปลโดย ปิยภา บทที่หนึ่ง เรื่องอื้อฉาวในโบฮีเมีย สำหรับเชอร์ล็อก โฮล์มส์แล้ว เธอคือยอดหญิงเสมอ ผมไม่ค่อยจะได้ยินเขาเอ่ยถึงเธอภายใต้ชื่ออื่น ในสายตาเขา เธอบดบังรัศมีและเหนือกว่าเพศเดียวกับเธอทั้งหมด ใช่ว่าเขาจะรู้สึกถึงอารมณ์ใกล้เคียงกับความรักต่อไอรีน แอดเลอร์หรอกนะ อารมณ์ทั้งหมดทั้งมวล และโดยเฉพาะอารมณ์นั้น เป็นที่รังเกียจต่อมันสมองที่เย็นชา แม่นยำ แต่สมดุลอย่างน่าชื่นชมของเขา ผมเข้าใจว่าเขาเป็นเครื่องจักรที่มีเหตุผลและช่างสังเกตสังกาที่สุดในโลกเท่าที่เคยเห็นมา แต่ในฐานะคนรัก เขาคงวางตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ผิด เขาไม่เคยพูดถึงความพิศวาสที่อ่อนโยน แต่ได้พูดจาย้ำเหยียดและดูหมิ่นด้วยท่าทาง พวกนั้นเป็นอะไรที่น่าชื่นชมสำหรับผู้สังเกตเยี่ยมยอดสำหรับดึงสิ่งที่ปกคลุมอยู่ออกจากแรงจูงใจ และการกระทำของผู้ชาย แต่สำหรับผู้ที่สามารถคิดอย่างมีเหตุผลโดยได้รับการฝึกมา การยอมรับการล่วงล้ำเข้าสู่ลักษณะทางอารมณ์ที่ละเอียดอ่อนและปรับไว้อย่างดีของเขาคือ นำปัจจัยเบี่ยงเบนความสนใจเข้ามา ซึ่งอาจก่อให้เกิดความสงสัยแก่ผลทางความคิดของเขา รอยเล็กๆในเครื่องมือที่ละเอียดอ่อน หรือรอยร้าวในเลนส์กำลังสูง ยังไม่รบกวนจิตใจมากกว่าอารมณ์อันรุนแรงในลักษณะแบบเขา กระนั้น สำหรับเขายังมีผู้หญิงแค่คนเดียว และผู้หญิงคนนั้นคือไอรีน แอดเลอร์ ผู้ล่วงลับในความทรงจำที่น่าสงสัยและไม่น่าไว้ใจ ระยะหลังนี้ผมเจอโฮล์มส์น้อยมาก การแต่งงานของผมทำให้เราค่อยๆห่างออกจากกัน ความสุขสมบูรณ์ของผมและผลประโยชน์ที่จุดสนใจรวมอยู่ที่บ้าน ซึ่งเพิ่มขึ้นรอบตัวชายผู้พบว่าตัวเองเป็นเจ้าของกิจการเป็นครั้งแรก นั่นเพียงพอแล้วที่จะดึงดูดความสนใจทั้งหมดของผม ขณะที่โฮล์มส์ผู้ชิงชังสังคมทุกรูปแบบด้วยจิตวิญญาณแบบโบฮีเมียนแท้ ยังคงอยู่ในที่พักของเราที่ถนนเบเกอร์ ฝังตัวอยู่ท่ามกลางหนังสือเก่าๆ และแต่ละสัปดาห์ก็สลับไปมาระหว่างโคเคนกับความทะเยอทะยาน ความง่วงงุนของฤทธิ์ยาและพลังงานอันเข้มข้นของนิสัยกระหายที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งของเขาเอง เขายังคงถูกดึงดูดอย่างลึกซึ้งด้วยการศึกษาอาชญากรรมเช่นเคย และหมกมุ่นใช้ความสามารถเฉพาะตัวอันมากมาย พลังในการสังเกตเหนือธรรมดาของเขาไปกับการติดตามเบาะแสและไขคดีลึกลับทั้งหลายที่ตำรวจวางมือและคิดว่าสิ้นหวัง บางครั้งบางคราว ผมได้ยินเรื่องราวคลุมเครือเกี่ยวกับการกระทำของเขา เรื่องหมายเรียกตัวไปโอเดสซาในคดีฆาตกรรมเทรปออฟ เรื่องที่เขาทำให้หมดข้อสงสัยในโศกนาฏกรรมพิสดารของพี่น้องแอตคินสันที่ตรินโคมาลี และท้ายสุดเรื่องภารกิจที่เขาทำสำเร็จอย่างพิถีพิถันให้กับราชวงศ์ฮอลแลนด์ อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากร่องรอยของกิจกรรมของเขาเหล่านี้ ที่ผมได้แค่แบ่งปันกับผู้อ่านหนังสือพิมพ์รายวันทุกคนแล้ว ผมก็รู้เกี่ยวกับเพื่อนและสหายร่วมงานแต่เก่าก่อนน้อยมาก คืนหนึ่ง เป็นวันที่ 20 มีนาคม คริสต์ศักราช 1888 ผมกำลังกลับจากการเดินทางไปพบคนไข้ผู้หนึ่ง เพราะตอนนี้ผมกลับมารักษาคนทั่วไปแล้ว เมื่อเส้นทางของผมนำผมผ่านถนนเบเกอร์ ขณะที่ผมผ่านบานประตูที่จำได้ขึ้นใจ ซึ่งในใจผมสัมพันธ์กับการจีบสาวและเหตุการณ์ลึกลับของการสืบคดีเลือดเสมอ ผมก็เกิดความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะพบโฮมส์อีกครั้ง และเพื่อที่จะรู้ว่า
Sample complete. Ready to continue?